สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เสมารุ่นใหญ่บล็อกยันห่างครับ หน้าตาคมชัด ผิวจะออกติดลุ้งๆหน่อยครับ เหรียญนี้ เพิ่งได้มาใหม่ครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อทิมนะครับ รูเจาะปิ้นตั้งสวยครับ เหรียญน่าจะใช้งานน้อยครับ เหรียญกำลังสวย ตัวหนังสือแกะได้สวยครับ อาจารย์ทิม ด้านหน้าจะเป็นหน้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ลายกระหนกตัวหนังสือแกะได้สวยครับ บล็อกนี้สวยงามครับ สวัสดีครับ